เอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพรัก ช่วงนี้ขอนำพาท่านผู้ชมพบกับดาวตลกดวงแรก พบแล้วสะบัดแล้วกับน้อง น้องกลีนบรรจงศิลป์ติดตามมาด้วย โชเช บรรจงศิลป์มาเลยจ้า
ไอ้ชี เปิดไหม
อะไร
กูมาเขานี่กูอยากร้องไห้เว้ย
จะร้องไห้ทำไม
ไก่โพด
ฮะ
ไก่โพด
หีใกล้กันไหนใกล้บ้านมึงตัว
ทำไมว่าไก่บ้านกู
เอาบ้านมึงอยู่ข้างๆไม่เห็นดิ ฮะแล้วก็บอกว่าใกล้ที่ไหนบ้านตัวเองติดกับรถเครื่องเสียงอยู่เนี่ยนะ
ไอ้นี่มันเมน
อ่ะมึงไม่ใช่ผีดิ
ว่าสดานปิด
กูว่าอยู่คนเยอะแยะทำไมไม่ให้กูออกด้วย
ทำไม
ให้กูออกกับผี
นี่
แล้วคนดีที่ไหนเขาเขียนคิ้วอย่างกับถนนลาดยางอย่างนี้
เอาคน
มาฮะ
ประโคนชัยเขาเขียนคิ้วกันอย่างนี้เลย
อัปคนชัยเขียนคิ้วอย่างนี้
เออ
มองดีๆไม่เหมือนคิ้ว
เหมือนอะไร
เหมือนแยกด่านคุณทศตรง
ทำไมว่าแยกด่าน
ไปรับรางวัลก่อนมา
เออ
อืม นี่จากโคราชนี่แหละ
โอ้จากโคราชครับ
โดนของเขมรไปแล้ว
<laughs> โอ้
วันก่อนเห็นไปดูอยู่ลำไปมาศหนนะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับเอายิ
นะขอบคุณสำหรับรางวัลที่ให้กับดาวตลกสองผัวเมีย
เอ๊ะผัวเมียกันไหน ไอ้เกณฑ์มึงก็พ่อมึงเลยเนาะ
ทำไม
ไปไหนก็มีแต่คนบอกว่าสองผัวเมีย
เออ
ยืนตรงๆนี่ ท้องกี่เดือนแล้ว ท้องกี่เดือนแล้ว
สามปีไม่คอจักที
<laughs> ป่านนี้มันคงจะวิ่งเล่นในท้องแล้ว
นะน้องกลีนได้ข่าวว่ามีผัวอยู่ที่นี่นะครับ
เฮ้
หืม
มึงมีผัวดิ
รู้ไหมใคร
ไม่ใช่กูมึง
ใคร ทำบาปกูอ่ะ ไอ้เกณฑ์มึงกับพ่อมึงกูล่ามาแล้ว
ทำไม
ด่านคุณทศกูเลิกมาแล้ว
เอาทำไมล่ะเฮ้ย
มึงก็เฉียดสองร้อยโลกูนั่งจนรากกูออกแล้วเนี่ย
<laughs>
มึงคิดดู
ทำไม
เมื่อคืนเล่นอยู่สุรินทร์
อยู่สุรินทร์อำเภอปราสาท
วันนี้กูต้องมาด่านคุณทศ
เออ
ไม่ได้นอนทั้งวัน
ทำไมล่ะเฮ้ย
เอามัวแต่นั่งสะสมภาษาไทยมาเล่นให้เขาดู
<laughs>
วันนี้ออกฉากเดียว
ออกฉากเดียว
เดี๋ยวไทยกูหมดแล้ว
ไทยหมด
ไม่หมดได้ไงไอ้กิน
ทำไม
มาถึงไอ้แยกข้างหน้า จี พี เอส หาอะไรบอกกูไปอยู่หนองสารนุ่น
ฮะ มึงไปนู่น
ไอ้งานอยู่ข้างหน้านั่นบอกให้กูเลี้ยวซ้ายอ้อมสระไปนู่นนุ่น
อ้อมสระไปนู่น
แล้วทางก็ไม่ได้สวยหรอก
ทางยังไง
ยังก็ไปโผล่อยู่ดาวอังคาร
<laughs>
ลบซ้ายก็ตกหลุมซ้าย
เออ
ลบขวาก็ตกหลุมขวา
เออ
มองดูของเจ้าของตวัดไปตวัด ก็ไม่เครียดอะไรไอ้อีกไม่กี่เม็ดก็ถึงงานแล้วบอกให้กูเลี้ยวซ้ายไปหนองสามตั้งแปดเก้ากิโลนู่นน่ะ
โอ้
ตีรถกลับมาถึงเวทีหนึ่งทุ่มเดี๋ยวรับรางวัลก่อน
เออ
ช่วงนี้รับรางวัลไว้ก่อน
ครับ
จะสิ้นเดือนแล้ว
เอาแล้วมันเกี่ยวอะไรกับสิ้นเดือนละเฮ้ย
กูต่อเขาไว้งวดชนงวด
ฮาร์ดมึง
ขอบคุณเลยครับผม นะ หานี่ผูไหม
ครับ
<laughs> อากินมารับรางวัล
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับผม
ครับกูเสียวมันเย็นนี่แหละ ขอบคุณครับ
ไอ้กินยิ่งต้องคิ้วมันก็ได้ครับ คิ้วมันใหญ่ดี
มึงก็ทำบาปกู
ขอบคุณรางวัลน้ำใจครับผม
ครับผม
นะ วันที่หนึ่งขอให้ถูกหวยทุกคนนะจ๊ะ
ครับ
ผมเองถูกทุกงวดครับ
เอามึงถูกหวยด้วย
อ่ะสองสองเมื่อกี้กูก็ถูก
ถูกสองสอง
เลขกล้วยหอมบอกหวยชัด
ชัดเจน
กูซื้อแต่ไม่กล้าซื้อเยอะเท่าไหร่หรอก
ทำไม
เลขมันเยอะกูก็ซื้อสิบคูณสิบสิบคูณสิบ
โอ้แสดงว่าเยอะนี่
เบาเบา
เบาเบา
สิบคูณสิบถูกสองสอง
สองสอง
หมดไปตั้งสามพันเจ็ด
แล้วถูกล่ะ
ถูกสิบบาทได้เจ็ดร้อย รับรางวัล
อ่า
ให้ให้ใครครับ ไอ้นายให้ใครไอ้เกณฑ์อย่าไปหลอกเด็กมึง
เด็กที่นี่
ไปเอาเงินไปเดินย่องอะไรอย่างนั้นั
คร บ
จ้า
ห้าบาทเอาไว้ใส่ปากฉันนี่
มันก็เหมาะกับมึงแล้วเงินเหรียญน่ะเอาประชาสัมพันธ์ถึงร้านค้าทุกร้านนะจ๊ะ
ทำไม ครับ
อย่าให้คนดูแลกตังเหรียญเด็ดขาด
ทำไมล่ะเฮ้ย
วันก่อนแลกอย่างนี้เลย
เออ
เล่นทั้งคืนกุศลสมได้อยู่เก้าสิบแปดบาท มีแต่เงินเหรียญที่ละสองบาทที่ละบาทอันนี้ดีนะมาห้าบาท
ห้าบาท
เออก็เก็บไป
ครับผม
ไว้อมตอนตายไปมึง
ไง
อ่ะที่นั่งอยู่ข้างหน้าที่ปูเสือให้ใครนี่นะ ฮะ
ไม่รู้เหมือนกันเลย
เอาแล้วปูเสือไม่มีคนนั่งดิ
ไม่มีคนนั่ง
เอาแล้วก็ไปนั่งกองกันอยู่ข้างหลังนั่นน่ะ
โอ้ เขาอายลิเก
อายทำไมลิเก
ทำไม
ไม่คิดลิเกจะอายคนดูบ้างนี่
ทำไม
วันนี้ออกฉากแรกให้กูพูดเยอะนิดนึง
ทำไม
ออกฉากต่อไปกูจะยืนอยู่เฉยๆกูคิดอะไรไม่ออกกูก็ยืนอยู่เฉยๆหน่อย
เออเออ
วันนี้นี่จริงๆไม่น่าเอาลิเกเรามาดอก
เอาทำไมอ่ะ
ลิเกกระดานคุณทศก็มีเยอะแยะ
เอากระดานดูด้วยมีด้วยเหรอ
เอาอย่าง ดอกไม้มิ่งเมืองไง
อ๋อ
อ้าว
เอาอยู่ที่นี่
ก็ดูประจำ
เอ อ
มึงคิดไหมเดี๋ยวไอ้สุรพงษ์ออกมามึงเห็นชุดที่มันใส่ไหม
ทำไม
มึงดูสุรพงษ์ใส่ชุดนั่นงามงาม
งามงาม
รู้ไหมชุดใคร
ชุดใคร
พระเอกเชิดศักดิ์
ฮะ อ๋อของเชิญศักดิ์
อ้าเชิดศักดิ์ใส่อู้ไม่ยกติดตรึม
เออ
สุรพงษ์ใส่
ทำไม
เอวยังหาไม่เจอเลยบัด
เสื้อขาดแล้วทุกวันนี้
มันยืนบนอยู่ข้างหลังมองบอกว่ากูกลัวได้มาด่านคุณโทษ
ทำไม
กลัวเจ้าของชุดเจอ <laughs> ใส่แล้วไม่งามคือเขา
เออไม่เป็นไรหรอก
เออ นี่จากนางรองก็ยังตามมาหัวเราะกับเขาเนาะ
ครับ
แถวบ้านไม่มีลิเกดีไง
เขามาให้กำลังใจเรา
ฮะมาให้
เขามาให้กำลังใจเรา
นางรองกับประโคนชัยก็ไม่ได้ไกลกันหรอกมึงคนละฝั่งเขาพนมรุ้ง
เออใกล้ๆอืม
อืมนี่ก็ตามมาถึงด่านคุณทศ
อืม
พรุ่งนี้กูบอกเลยกูไม่กลับบ้านดอก
เอาทำไม
กูจีแวะทำบุญอยู่แถวโคราช
เอาแวะทำบุญที่ไหน
เอ๊ะหาที่พักแล้วค่อยตื่นไปแวะทำบุญคืนนี้งานวัดงานวัด
งานวัด
ไอ้วัดก่อนจะเข้าโคราชเลยเซฟวันไปหน่อยหนึ่งอะ เลยตลาดเซฟวันมันอยู่ตรงสะพานอะวัดนั่นแหละกูจะทำบุญวัดนั่นแหละ
วัด วัดอะไรเว้ย
วัดตวดไง
อะไรวัดตวด
ตะวันแดงวนาราม
ก็มึงไม่บอกเขาว่ามึงจะเข้าตะวันแดง
ก็บอกว่าจะไปทำบุญมันก็ต้องเป็นวัดตะวันแดงวนาราม
อ๋อ
วัดนี้กูเข้าบ่อย
เข้าบ่อย
โคราชมีบุรีรัมย์มีสุรินทร์มีขอนแก่นมีกูบนมี
เออ เออ
วัดนี้แม่ชีสวย <laughs>
<laughs> ไปไกลมือกลองใช่ไหม
อย่าไปเมาข้างหลับในห้องน้ำเด้อ
<laughs> พวกมึง <laughs>
ไอ้นี่ตัวดีเลยพาเข้าไปนอนหลับอยู่ในห้องน้ำ
ทำไม อืม
นี่ไอ้ตัวนี่เนี่ย
ใคร
นี่ไอ้ตัวเนี่ย
ใครน่ะ
เฮ้ไอ้ตัวเนี่ยเนี่ย มึงเห็นเขียนไว้ไหม
กล้วยหอม
เอออีนี่เมาไม่ได้
ทำไม
ไปเข้าห้องน้ำเป็นชั่วโมง
ทำไมว่าเข้าห้องน้ำ
มันนอนหลับ เมาเลยไปหลับในห้องน้ำ ฮะ ฮะ
ไม่เขาคุยกับเขากันเองนี่
ก็ไม่รู้เสียงดังกว่าลิเกเนาะคิดว่าคุยกับกู แล้วก็หาลิเกมานั่งดูแล้วนั่งข้างหน้านั่งก้มดูแต่ของเจ้าของ
ฮะ มึงก็ไปแซวเขา
ไม่แซวได้ไงนั่งก้มหน้าไม่มองหน้าคุณนี่
ก็เขาเขินเขาอายเขาก็ก้ม
อ๋อกดโทรศัพท์
เอากดโทรศัพท์เหรอ คุณนึกว่าเขินอาย
ไม่ กดโทรศัพท์
เออเออ
แล้ววางโทรศัพท์งี้กูก็คิดว่าดูของเจ้าของ อ่ะเดี๋ยวประชาสัมพันธ์อุ้ยสาวเสื้อแดงเดินมาสวยงาม ครับผมอ๋อ อ๋อ สวัสดี ใส่เสื้อมาถูกกับกูเหลือเกิน
ครับ
ครับผมสวัสดีครับ เล่นดีๆนี่ ดีไม่ดีไม่รู้แต่จ้างมาแล้วก็เล่นแหละ
ครับ อ้าว
อ่ะขอบขอบคุณท่านประยุทธ์ด้วย
นั่น ไอ้เชฟมึงได้เท่าไหร่
ได้ยี่สิบ
กูได้ห้าบาท
ก็เหมาะกับมึงแล้ว
โอ้ยได้สิบบาทแล้วเว้ยเฮ้ย
สิบบาทแล้วสะสมไปเรื่อยๆเดี๋ยวตอน
เอาไว้ไปแทงไฮโล
ครับผมขอบคุณรางวัลน้ำใจ
ครับผม
นะครับผมที่มอบให้กับศิลปินนะฮะลิเกเขมรครับผมอย่านั่งดีๆอย่านั่งกอดเขา
ครับผม ทำไม
เดี๋ยวมันจะอึดอัดของตัวเอง
มึงก็ไปยุ่งของเขา
ก็กูมองเห็นจากข้างบนเนาะปกติคนดูเก่งเนี่ย
เออ
ลิเกคณะนี้ไม่เหมือนคณะอื่น
ทำไม
ไม่เคยพูดเรื่องเจ้าของดอก
เออ
พูดแต่เรื่องคนดู
นี่
มองเห็นไหนๆกูพูดไอ้นั่นเลย
พูดในนั้น
อ้า
อืม
นี่เมื่อตอนเที่ยงกูบอกว่ามีเดินเข้ามาเนาะ
เออ
บอกว่าลิเกนี่อย่าไปอยู่ใกล้พวกมันเด้อ
ทำไม
โอ้ยพวกนี้มันเดินเล่นหลายที่เดี๋ยวมันติดโควิดมาเป็นเรื่องนะ
อ๋อ
คนโคราชด่านคุณทศเขาบอกว่าอย่าไปอยู่ใกล้เด้อพวกลิเกนี่
เออ
ยิ่งไม่รู้จักอย่าไปอยู่ใกล้
อย่าไปอยู่ใกล้
มันเล่นหลายสถานที่เดี๋ยวมันติดโควิดเด้อ
ครับ
กูก็ได้ยินอย่างนั้นกูก็ตอบกลับคืนเลย
ว่าไง
โอ้ยลิเกน่ะติดโควิดยังไม่ได้เล่นจักงาน
ไม่ได้เล่นจ้างงาน
ไม่มีงานเล่น
ไม่มีงานเล่น
นอนเล่นแต่กระโดดเจ้าของอยู่บ้าน
เฮ้ย ไอ้สันดาน
อะไร
พูดตรงพูด
ไม่ต้องได้ไง
เล่นอะไรนะ
อะไร
เล่นอะไรเชเช
เล่นของกูอ่ะ
เออเดี๋ยวกูไปเล่นด้วย
เฮ้ย ไอ้สันดาน
พูดดีๆเคลียร์กับข้างหลังก่อน อ่ะเท้าก่อน
อ่ะ ร้องไป
ฮะ
ร้องไป
คิดก่อนไม่ออก
เฮ้ย
มาไกลโพดตื่นเต้น <laughs> เอาอีกนิดนึง ละเสียงก้องกังวาน วานแวว มาพบกันอีกแล้วนะแม่จ๋ายก สิบนิ้วก้มกราบคุณยายคุณตา อย่าดูว่าตาทำหน้าเงิน
ย่าย่า
ละสิบมานิ้วโชเชผมขอก้มลงกราบ
เป็นไง
ละสิบมานิ้วโชเชผมขอก้มลงกราบละขอให้แฟนคลับจงเจริญ ครับ ลองไป
กราบทั้งสิบนิ้ว จากตลกคิ้วกนุย เขาฟังไม่ออก
ร้องดีเยี่ยม ไม่ออกก็ตกใจให้แต่กูชื่นใจ
กูหลงเลยนี่ ไอ้สันดานเอ้ย
ตั้งสติ
นุยกราบทางสิบนิ้วจากตลกคิ้วใหญ่ ขอบคุณแม่แม่
เออสุดยอด
ที่เป็นแรงใจ
ครับ
ขอบคุณหญิงชายกันเถอะน้อง
อย่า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 
ผมมาสร้างเสียง น้อหาเฮ กล้วยหอมมาสร้างเสียงน้อหาเฮ จากตลก ลิเกโปรโปร
ปรอปรอแปลว่าอะไร
คิเรคิเร
เยอะ เชอะ
เฮ้เฮ้ใช้เชอ
นะครับ
ฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์นะครับกับดาวตลกน้องเชาเชพร้อมกับน้องกลีนนะครับ อีกสักครู่พบกับเย็บยอย
เดี๋ยวเดี๋ยว พอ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 
อ่า เฮ้ยวัยรุ่นตีกันนี่
วัยรุ่นไม่ได้ตี
ทำไม
ไปยุดเต้นใส่กู
ว้าย พูดอะไร
ฮะ
อย่าไปยุ่งกับเขา
กูไม่ได้หมายถึงทนทางโน้น
ทำไม
กู ฮะ จะเอาแล้วจะให้ไม่ให้ ฮะ แล้วจะให้ไม่ให้ ไม่ให้ก็ลุกมา เรียกเอาตังค์เหมือนจะมีเรื่องกับกูนะ
ไปดูไปเอาไปเอาไปเอา
เอาเลยเอาลุกมาลุกมา เอา ให้ก็เอาไม่ให้ก็เอา เออจ้าขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
เราเรียกรางวัลเหมือนเหมือนจะมีเรื่องกับกูนะ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
ครับขอบพระคุณครับสำหรับรางวัลน้ำใจนะจากทุกสถานที่นะครับ
เออ เนี่ยเนี่ยกูบอกแล้วกูละมาแล้วด่านคุณทศ ขนาดเรียกเอารางวัลยังจะมีเรื่องกันเลยดู
ใจโยกใจโยกใจโยกเออนี่รับรางวัลจากพี่น้ำครับขอบคุณครับ
จ้าเดี๋ยวรับรางวัลก่อน ครับผมขอบคุณครับ
ครับไม่เป็นไรครับพี่ครับขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณรางวัลน้ำใจครับผมสมมตินามตามท้องเรื่องผมเองก็มีชื่อว่าโชเช
พ่อแม่ก็ชื่อว่าเจ้ากลีน
ทุกวันนี้เป็น ทหารรับใช้อยู่ในเมือง
ครับ
แต่ตอนนี้มาหาหลวงลำโพงอยู่ที่บ้านมีพี่น้องสามคนชื่อไอ้พานแล้วก็ไอ้สอนเพชร
ครับ ครับ
สอนเพชรเป็นทหารวันนี้ไปหาขุนลำโพงก่อนซะดีกว่า
อ่ะก่อนจะไปอาร้องเพลงกันตรึมให้เกแม่แม่แม่ฟัง
อ่า เออไปลองอะไรกันตรึม
ทำไม
ไอ้กล้วยบอกว่าใครพูดเขมรก็หักคำละสิบบาทอีก เออกูร้องกันตึมหนึ่งเพลงค่าตัวที่เหลือนี่ ฟังไม่ออกดอก
เอาฟังไม่ออกฟังจังหวะเอา
เออ เอาฟังเสียงโซเอาก็แล้วกันนะฮะเดี๋ยวจัดหมอลำให้นะครับผม
เอา อาจารย์
วันนี้มือโซผมรับเชิญมาพิเศษนะฮะ
มาจากไหน
ชองโจม
เฮ้ย
มาจากสุรินทร์นู่นนะ
อ๋อมาจากสุรินทร์ นะครับก็นั่งชมนั่งเชียร์จนถึงรุ่งเช้าของวันบ่ายนะครับอย่าเพิ่งลุกหนีตีจากไปไหนนะครับ
ครับผม ขอเสียงปรบมือต้อนรับมือซอผมหน่อยครับ สวัสดีค่ะ
กูเลือกคนผิดแล้วที่ให้มันมาเป็นหัวหน้ากูนี่
ไอ้นี่ไม่ใช่มือโซ
ไม่ใช่อะไร
ไอ้นี่สำเพ็ง
ครับ สามซอน
อ๋อไม่ใช่สำเพ็งสำซอน
อ่ะ
อ้าว ฮะเอาชาชาให้พี่วัยรุ่นก่อนนี่เห็นเต้นเมื่อกี้ชาชาเลย
ไอ้พง ไอ้พง พง พ่อมึงจ่ายดิ ไอ้สันดานเอาเพลงดีๆไว้
เล่น เล่นอย่างนี้ไม่ได้มอบให้วัยรุ่นหรอก
ไหน
มอบให้มึงเข้าเมนเลย เอาแบบพอดีพอดีเอา
เอาเอาดีๆ พ่อชาติพ่อชาติสวัสดีครับผมไม่ได้ยิน
ครับครับ เฮ้ยใช่ใช่ชา ลิเกก็ได้กันตรึมก็ดีแม่จ๋า
เมียนตาโนโมยไม่ไอ้กระเด้งมันได้ลวก เมียนตาโนโมยกระหม่อมกระเด้งมันได้ลวกจับเกิดกรอกคุยจั่วไม่เฮยไหวปีไหวใบ หาเสดอแม่เว้ยกระหม่อมไหวปีไหวใบอาเมียนตั้งเจ้าเพราะหากเกิดเมียนตั้งเจ้าสไรนั่นเอง ก็เมียนาตั้งเจ้าเพราะหากเกิดเมียนตั้งเจ้าสไรจะทำมาเจ้าสายไตรกันรออาไตรก็ล่วงทมมาถ้าสะดอแม่เว้ยจับตรออาไตรก็ล่วงทมอาตากันชอบจับไตรมาใหญ่ชอบจับกรมนั่นเอง ชอบจับไตรมาใหญ่ชอบจับกรมห้าไตรยาตุยไตรทมกระหม่อมอ่างตุกอ้อยตาถ้าสะดอแม่เว้ยกระหม่อมอ่างตุกอ้อยตาจะบายกันจับตึกอำพวงผ่านสวงอังนเบียสรานั่นเอง บายกันจับตึกอำพวงผ่านสวงอังเบียสราอ้อยตาโหบตาภาษาจะกระตาสอกำลังอ้อยตาโหบตาภาษากระตาสอกำลังอาใหญ่ตุปะสังอาเจ้าตาตุปะสมองอาสรังนั่นเอง อาใหญ่ตุปะสังอาแม่ตาตุปะสมองอาสรังอานำเยาระบังระบังอาปะสรังเตนึกขลอยาสระแม่เว้ยปะสรังเตนึกขลอยนี่ขอบคุณครับผม
ฮิฮิอย่าฮิ
ฮึบฮึบฮึบ
เอาเดี๋ยวไม่ได้จัน ขอบคุณครับขอบคุณคุณพ่อ
เฮ้ย ฮึบฮึบ
ขอครับครับขอบคุณคุณพ่อแม่วันนี้ ขอบพระคุณครับ ครับ
ฮึบเฮ้ยฮึบฮึบอ่ะโอ้ยกลีนมานอง เฮ้ยฮึบฮึบ เชเชเช
ตรูเอ้ยตรูยั่วตรูตะลาใจไกล
ไอ้ยะไอ้ยะ
ตรูเอ้ยตรูยั่วตรูตะลาใจไกลกระหม่อมมันสลาย
เฮ้ยฮึบ จะทากระหม่อมมันสลาย
เชอะเชอะเชอะ
ไม่ว่าใจไกลโจตรูไตรเอ้ยนี่ยังไตรกระทาไตรเอ้ยนี่ยังไตรไตรเอ้ย
เฮ้ย ฮึบ
เนียงไตรก็ท่าไตรเอ้ยเนียงไตรท่าเนียงนยัวไตร
เจ้า
กระหม่อมเนียงไตรยัวบางอย่างเอ้ยเนียงยางก็ท่าอย่างเอ้ยเนียงยางยางเอ้ยเนียงยางก็ท่าอย่างเอ้ยเนียงยางก็ท่าเนียงบ้านบาง
บสันทเนียงบ้านบาง
เนียงเอ้ยก็ยองคำรี เฮ้ย
เฮ้ยฮึบฮึบฮึบ
ฮะ นิดๆหน่อยๆพอ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ โอ้บ้านนี้ทำไมผึ้งเยอะเทอู้นี่เยอะไปหรือเปล่าว้าวว้าว
ลุยแม่ไอ
ผึ้งมันจะต่อยคิ้วกู ไป
<laughs> อ่ะ เดี๋ยวให้มือซอเข้าไปก่อนอืม อ่ะไปมึง
เอาวันนี้อยู่ช้าไม่ได้เดี๋ยวไปเข้าเฝ้าพระองค์ท่านดีกว่าตัดสินใจออกเดินทาง
ไปไหน
เอ้ยเดินทางไปหา ลูกพี่ วันนี้ รีบไป
ไอ้นี่สองไม้หรือสามไม้
สองไม้ครึ่ง